ค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็มาส่งของให้ลูกค้าคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ส่งมื้อนี้มาส่งหมี่พี่น้อง ส่งมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ได้มาเข้าในในเมืองก็เลยมาถือโอกาสเอาหมี่มาส่งในเมืองพร้อมพี่น้อง มื้อใดบ่ได้มาในเมืองก็ส่งไปรษณีย์ประจำหมู่บ้านคือเก่าล่ะพี่น้อง แล้วแต่สถานการณ์พี่น้องส่วนมากก็ส่งอยู่บ้านพี่น้องมื้อใดเข้าในเมืองก็ส่งในเมืองสั่งมาโลดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากได้ หัวหมี่หรือว่าอยากได้ผ้าถุงหรือว่าอยากได้แบบใดก็สั่งมาได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ยายรัตมัดหมี่ก็เฮ็ดให้ได้หมดทุกรูปแบบแหละพี่น้องสั่งมาโลด สิว่าเป็นหัวหมี่ไปทอเองหรือว่าเป็นผ้าถุงที่ทอแล้วก็ได้เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าอยากได้เป็น ลายหมี่ไปมัดเองก็ได้พี่น้องสั่งมาโลดยายรัตมัดหมี่ก็ จัดให้ได้หมดทุกอันทุกอย่างคือเก่าแหละพี่น้อง สั่งมาเลยผู้ใดสนใจแบบใด ลายใดก็เฮ็ดให้ได้คือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ให้ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็หาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายรัตมัดหมี่นำเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะส่งส่งพัสดุพี่น้องส่งของให้ลูกค้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ